เชียร์ ฑิฆัมพรตอบชัดแพลนแต่งไฮโซบิ๊ก ทำเอาตกใจกันหนักมากเมื่อนางเอกสาวเชียร์ ฑิฆัมพรกับแฟนหนุ่มนอกวงการไฮโซบิ๊กธนพลควงกันมาปล่อยคลิปในช่อง YouTube โดยตั้งชื่อคลิปไว้ว่าที่ยักษ์ อี พี เก้า บิ๊กคุกเข่าเซอร์ไพรส์เชียร์กลางรายการเปหนักที่ดินสร้างเรือนหอราคา สองร้อย ล้าน ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปเป็นการไปดูที่ดินขนาดใหญ่ราคา สองร้อย ล้านบาท ก็ไม่รู้ว่าดูไว้เพื่อสร้างเรือนหอหรือไม่เชียร์ ฑิฆัมพรได้ออกมาตอบถึงเรื่องที่มีข่าวว่าควงแฟนหนุ่มไปซื้อที่ดิน สองร้อย ล้านบาท เตรียมทำเรือนหอพร้อมที่ดิน สองร้อย ล้าน คือจริงๆเป็นแค่การไปดูเฉยๆ เพราะเหมือนมีโอกาสไปรู้จักที่ตรงนี้ และอยากไปดูด้วยตาตัวเอง เพราะเป็นจุดที่น่าสนใจและโครงการนี้พอไปดูก็ถ่ายคอนเทนต์ไปด้วย แต่ก็ไม่ได้คิดว่าสื่อจะให้การสนใจขนาดนี้ เรื่องสร้างเรือนหอเป็นแค่มุกเฉยๆ เป็นการบอกใบ้ และดิฉันก็ชอบมากเลย แต่เป็นการไปดูเฉยๆ คือเราสนใจในตัวโครงการ แต่ราคาจริงๆ เชียร์ก็ไม่ได้รู้ว่าจะขนาดนั้น และยังไม่ได้จอง แค่ไปดูเฉยๆ เรื่องมี plan หรือยังงานนี้จะต้องไปถามฝ่ายชายไฮโซบิ๊ก ล่าสุดเชียร์เผยสาเหตุที่ต้องเข้าเฝือกเพราะเหตุก้าวพลาดต้องผ่าเชื่อมเส้นเอ็น จากนั้นต้องพักรักษาตัวสองเดือนยอมรับเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิต เพราะไม่เคยเป็นมาก่อนแอบกังวลย้ำยังไม่มี plan แต่งงานตอนนี้ รูปที่ไฮโซบิ๊กคุกเข่าก็แค่แกล้งกันไม่ใช่การซ้อมขอแต่งงาน แกล้งกันเฉยๆ คือชอบมีคนมาถามว่าจะแต่งหรือยัง ซึ่งเราก็เพิ่งตอบไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่ายัง แต่สัปดาห์ต่อมาก็มีคนมาถามต่อ เราก็เลยแกล้งทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตดีๆ รองเท้าก็ไม่มีเชือกด้วย ก็เป็นมุกผูกเชือก ถ้าวันหนึ่งเกิดเป็นเรื่องจริงก็ยังหรอก คือไม่กลัวว่าจะเป็นเรื่องจริง แต่กลัวพอเป็นเรื่องจริงแล้วคนไม่เชื่อเพราะเล่นเยอะมาก เขาก็ไม่ได้ซ้อมพูดอะไร ทำงานไปก่อน รักษาตัวก่อนช่วงนี้ แต่ก็ประทับใจ เขาที่มาช่วยดูแลตอนนี้ เพราะอาจจะมีบางวันที่เราก็ดึก ยังทำงานเขาก็มาช่วยดูแล ทั้งๆที่บางทีเขาก็ต้องมีงานเช้ามาก ช่วงนี้ก็มาหาตลอด เหมือนอยากมาช่วยอำนวยความสะดวกมากกว่า ก็แล้วแต่สะดวก แต่ช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เพราะเขาก็พยายามมาให้ตลอด เป็นขาแทนเราก็ไม่มีใครแล้ว